ครับตอนนี้เราก็สิเฮ็ดหูกระต่าก่อนนะครับ ใส่เส้นพลาสติกนะครับที่เรา ซอยออกแล้วนะครับ ครับเราก็นับเส้นตอกไปนะครับเราสิเอาหูกว้าง ส่ำใดเรา ก็ได้นะครับ หูกว้างหูแคบนะครับ ตอนนี้ก็สิห้อย จัก 2-3 รอบนะครับ แล้วก็ห้อย แล้วแต่นะครับเอาหน่อยหรือเอาใหญ่นะครับ ครับตอนนี้เราก็ เกี่ยวไปได้รอบนึงเราก็มัดไว้นะครับ สำหรับ หูนะครับหูกระต่านะครับมัดไว้ ครับต่อไปเราก็สิได้ถัก เพิ่นเอิ้นว่าถักขาสิงห์นะครับ เส้นพลาสติก ใหญ่กว่าตัวนี้จักหน่อยนะครับ หรือบางท่านก็อาจสิมีหวายก็ใส่หวายนะครับ ในการถักนะครับ ครับในการถักก็ในรูปแบบนี้นะครับ เราก็สอดใส่ ตัวหอยลงมาที่เหล็กนะครับ ตามรูปแบบ หลังจากสอดแล้วเราก็ นับ ตอกตื้อเฮาสานนะครับเฮาสิเอาลึกส่ำใดนะครับ เราก็ สอดเข้าอีกนะครับ หลังจากนั้นเราก็สอดขึ้นมา ตรงข้ามกันนะครับ ตรงกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ สอด ตัวนี้นะครับ สิได้รูปแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็นับลงไปอีกจาก ไต่เราสอด ให้มันซ้ำกันนะครับ เอาจากเส้นเราก็นับ ลงไป กันเอา5เส้นหรือว่า6เส้นก็เอาซ้ำกันนะครับ นับระยะห่างลงไปซ้ำกันนะครับ ก็สอดตรงข้ามกันขึ้นมาคือเก่านะครับ ตามรูปแบบนะครับ สอดมาแบบนี้ครับ ทับขึ้นไปนะครับ สำหรับ ขาสิงเขาก็สอดตรงกันนะครับ มาแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็หลังจากที่เรา ถักมาหอดหม่อง เฮา เอาแล้วนะครับเฮาพอแล้วนะครับเฮา สอดตามรูปแบบนี้นะครับ ครับมันสิได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ เอา อีกข้างหนึ่งนะครับ ครับต่อเราก็ถักคือกันนะครับ คือกันกับข้างนั้นนะครับ ครับเราก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ฮอด <coughs> เอาแล้วก็ เฮ็ดไปตามรูปแบบ นะครับตามรูปแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ สอดฮอดนี่แล้วเราก็ ตัดออกนะครับ <coughs> ส่วนมันเราก็ตัดออกก็แล้วนะครับ ครับส่วนตรงนี้เราก็ตัดออกนะครับ ตัดส่วนมันออกนะครับแล้วนะครับ สำหรับ
นี่
ถักขาสิงห์หรือหูกระต่านะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับเบิ่งแล้วก็ติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ